มึงดูเนี่ย
อ่า
เดินเข้าไปหาเขา
ยังไง
อาแขนเลยฟึบ
ฮ่าหน่อไป
ทำไง
แล้วมึงมึงทำอย่างนี้เลย
ฮะ ว้ายสมโพมันมีงัวหลายตัว
งี้
แล้วก็ไม่บอก
เลย
อ่ะ
แค่นี้รู้เรื่องเลยนี่กล้าได้ไงมาตบหน้าฉันเนี่ย
ใช่
ฮะ
ทำไมจะไม่กล้าดีอยากลองใช่ไหมได้งั้นตบ
แน่นักเหรอ ไม่เชื่อลองดูสิ
เฮ้ย
อ้าว โอ้ย
โอ้โห ทำแบบนี้ห้อยกว่าเก่าอีก
โอ้ย
กูอายเขาว่ะเฮ้ย
ไอ้
ว่าหน้าด้านหน้ามืดเลนเว้ย
ไอ้กบ
มึงมึงทำคือเนาะ
ไอ้กบ
คือ คืออะไร
คือเป็ดไส้แหน่
ไอ้กบมึงให้ลูกกูดุดเพราะปันแมงดุดขี่เลยนะ
ไอ้คนอื่นพอได้รู้อย่างฉันมันจะดูได้เหรอ
เออ
นี่เอาจมูกนี่หอมเขานี่นะไม่ใช่เป็นยืนหอมลมเลยนี่บ้าใหญ่
แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่ที่แรก
จ้างอะไรจมูกก็ใหญ่มึงไม่ได้เรื่องเลย
ทำไม
นี่ท่านแน่นักเหรอ
แหมสูตรเมื่อกี้ปากยิ่งห้อยกว่าเก่าเลย
ไอ้เนี่ย
พิลิศ
เป็น
ฉากเมื่อกี้ตัดออกเลยนะเซ็นเซอร์เลย
เซ็นเซอร์เลย
ไม่งั้นหาสติกเกอร์น่ารักน่ารักมาปิดปากผมไว้ด้วย
โอ้
มาลองดูว่าใครจะแน่กว่ากัน
อ๋อ I the four my will.
โอ้
I the four my will.
หอมนานเกินไปแล้วนะ
โอ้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 